ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาวาด character จากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีค่ะ ซึ่งเราก็จะวาด ตัวโดเรมีเลย ก่อนอื่นเราก็จะมาร่างภาพกันก่อน โดยอันนี้เราก็ จะแบ่ง ส่วนจากวงกลมนะคะ ประมาณ2ส่วนครึ่ง ก็กะกะเอา จากนั้นก็จะมาวาดโครงหน้าเลยค่ะ ตอนนี้ก็ร่างภาพเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลงหมึกกันต่อเลย ก็จะใช้เป็นหมึกดำหัวใหญ่หน่อย ในการตัดเส้นค่ะ หลังจากตัดเส้นเดี๋ยวเราก็จะลบลายเส้นดินสอออกด้วยยางลบค่ะ แล้วก็จะมาลงสีด้วยสีเมจิกกัน พอดีปากกาตัดเส้นที่ใช้ตัดเส้นเมื่อกี้เป็นปากกาแบบไม่กันน้ำนะคะ เวลาลงสีเมจิกก็ต้องระวังหน่อยอย่าให้มันไปโดนขอบเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีสีดำ ละลายมาติดกับสีที่เราลงไปจะทำให้ภาพไม่ค่อยสวยค่ะ จริงๆแล้ว ถ้าใครมีปากกาที่กันน้ำได้ในการตัดเส้นก็ใช้ปากกากันน้ำจะดีกว่าค่ะ เราก็ลงสีกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาวาดบน iPad กันอีกทีนึง ก่อนอื่นเราก็จะร่าง ด้วยหมึกดำนะคะใน iPad โปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็นโปรแกรม Procreate ค่ะ แล้วก็ลงสีกันเลย พอวาดใน iPad ก็จะทำให้สีมันดูสดขึ้นนะคะ แล้วก็เรียบเนียนสวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ